สวัสดีเพื่อนๆชาว Whatphone TV นะคะสำหรับในคลิปนี้ Whatphone TV จะพามาพบกับความเรียบหรูจาก Motorola Moto Z สีสันใหม่ๆอย่างสี Rose Gold มาพร้อมกับ Moto Mods ชิ้นใหม่ที่ใช้ร่วมงานกับ Moto Z กันค่ะ ตัวกล่องนี้ก็ยังดูหนาแน่นดีเหมือนกัน ส่วนด้านหลังกล่องนี้นะคะ ก็จะเป็นส่วนของสเปคคร่าวๆต่างๆค่ะ เริ่มจากระบบปฏิบัติการ Android 6.0 Marshmallow แต่ว่าได้ยินข่าวมาว่าในไทยเนี่ย ตัว Moto Z สามารถอัปเกรดเป็น Android 7.0 Nougat ได้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไว้มาดูตอนเปิดเครื่องกันอีกทีละกัน หน้าจอแสดงผลขนาด 5.5 นิ้ว จอแบบ AMOLED ความละเอียดสูงระดับ Quad HD ชิปเซ็ตประมวลผล Snapdragon 820 Quad Core 1.8 GHz แล้วก็รองรับ 4G ตามท้องเรื่อง แบตเตอรี่ความจุ 2,600 มิลลิแอมป์พร้อมระบบชาร์จ Turbo Charger ค่ะ มีหน่วยความจำภายในตัวเครื่องหรือพื้นที่รอม 64 GB รวมถึงแรม 4 GB ค่ะ แล้วก็เพิ่ม micro SD ได้สูงถึง 2 TB เลยนะคะ ส่วนกล้องถ่ายภาพในรุ่นนี้มีความละเอียดอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซล พร้อมระบบกันภาพสั่น OIS รูรับแสงกว้าง f 1.8 เลเซอร์โฟกัส และแฟลช Dual LED ค่ะ ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 5 ล้านพิกเซล พร้อมเลนส์มุมกว้าง พร้อม LED แฟลชอีกด้วยแหละ ส่วนพวกอุปกรณ์เสริมต่างๆนี้นะคะ ก็มีทั้ง Hasselblad ตัวกล้องถ่ายภาพชื่อดัง ลำโพง Sound Boost Speaker จาก JBL แล้วก็ส่วนอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ เดี๋ยวไว้มาแกะกล่องกันดีกว่าว่าใน Moto Z สี Rose Gold เนี่ยจะมีอะไรมาให้กันบ้างนะคะ อันนี้หน้ากล่อง Moto Z เขาระบุเลยนะคะว่าครบทุกคลื่นจากทาง True Move H อันนี้ก็จะเป็นกล่องอีกชั้นหนึ่ง นี่ค่ะก็จะมีงานอธิบายพวกสเปคคร่าวๆต่างๆ เป็นภาษาต่างๆด้วยทั้งอังกฤษจีนญี่ปุ่นมาครบเลย นี่ก็จะเป็นพวกหน้ากากแล้วก็ Moto Mods นะคะ เดี๋ยวมาแกะกันต่อ นี่ค่ะ Moto Z สีสันใหม่อย่างสี Rose Gold ซึ่งส่วนของสี Rose Gold เนี่ยจะเป็นส่วนของสีขอบข้างนะคะ แต่ว่าตัวเครื่องด้านหน้ากับด้านหลังก็ยังจะเป็นเหมือนกับ Moto Z สีแรกค่ะ สีรุ่นแรกๆ นี่ค่ะก็ยังคงความเรียบหรูไว้เช่นเดิมรวมถึงความบางที่คือบางมากๆ บางจริงๆ ส่วนด้านนี้ก็จะเหมือนเป็นกล่องใส่ พวกคู่มือการใช้งาน หนาเหมือนกันนะเนี่ย ส่วนอันนี้จะเป็นเหมือนเป็น bumper เพราะว่าใส่แค่ขอบ ลักษณะเหมือนยางแต่เป็นยางที่แข็งๆหน่อยไม่นิ่มค่ะ ส่วนอันนี้เป็นหน้ากากด้านหลังค่ะ นี่ใส่ได้ทันที ถัดมาด้านนี้ก็จะเป็นส่วนของที่ชาร์จแบตเตอรี่นะคะ โดย Moto Z รองรับ USB Type C ค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นส่วนของหูฟัง ส่วนอันนี้จะเป็นอะแดปเตอร์แปลงพอร์ตช่องหูฟัง 3.5 นะคะ เพราะว่าใน Moto Z ไม่มีช่องหูฟังมาให้นั่นเอง ก็ด้านหนึ่งจะเป็นช่องเสียบหูฟัง และช่องหนึ่งเป็น USB Type C ส่วนอันนี้ก็คือสาย USB Type C นั่นเองค่ะ มาให้อีกเส้นหนึ่ง นอกจากตัวของสายชาร์จแล้ว มีอีกอย่างหนึ่งเกือบลืมได้ไงเนี่ย แหม เล็กไปหน่อย นี่ค่ะ มันเป็นตัวเข็มจิ้มหาซิมการ์ด สำหรับ Moto Z นี้นะคะ ก็ถือว่าเป็น Smartphone ที่มีความสวยหรู แล้วก็มีความบางมากๆเลย ซึ่งสีสันใหม่อย่างสี Rose Gold เนี่ย ก็อาจจะทำให้คุณประทับใจได้ไม่ยากเลย เนี่ยค่ะ ส่วนของขอบโลหะด้านนี้ทั้ง4ด้านเลยรอบตัวเครื่องเนี่ย ก็จะเป็นสี Rose Gold ซึ่งก็ถือว่าดูหรูหรามากๆ และในส่วนของขอบของตัวกล้องดิจิตอลที่นูนขึ้นมาจากตัวเครื่องนี้นะคะ ก็ใช้สี Rose Gold เช่นกัน แต่ว่าส่วนประกอบอื่นๆเนี่ยก็ยังเหมือนกับ Moto Z รุ่นแรกอยู่เหมือนเดิม ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอขนาดใหญ่ 5.5 นิ้ว ความละเอียดระดับ Quad HD ใช้หน้าจอแบบ AMOLED ด้วยนะคะรุ่นนี้ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นกล้องหน้า 5 ล้านพิกเซล รวมถึงไฟแฟลชนี่ถือว่าดวงใหญ่ดีทีเดียว ส่วนด้านนี้นะคะ จะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นตำแหน่งประจำอย่างส่วนของปุ่ม volume และปุ่ม power ค่ะ ส่วนด้านซ้ายนี้ก็จะไม่มีอะไรแต่อย่างใด แต่ว่าอยากให้ดูความบางของ Moto Z ค่ะ ส่วนพื้นที่ด้านบนนี้นะคะ ก็จะเป็นส่วนของช่องใส่ซิมการ์ดแบบถาด มาดูกันดีกว่าว่าตัวถาดเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง นี่ค่ะ ติดเข็มมาเลย ก็จะเห็นนะคะว่าจะแบ่งเป็น2ช่องด้วยกัน โดยช่องนี้เนี่ยจะเป็นช่องใส่ซิม1 ส่วนอีกช่องเนี่ยจะเป็นช่องใส่ซิม2 แล้วก็มีระบุได้ว่าสามารถใส่ micro SD ได้ ส่วนทางด้านล่างด้านนี้นะคะ ก็จะมีเพียงพอร์ต USB Type C เพียงอย่างเดียวค่ะ ซึ่งอย่างที่กล่าวไปข้างต้นแล้วว่า Moto Z เนี่ยเขาจะไม่มีช่องหูฟัง 3.5 มาให้ แต่ว่าจะมีตัวอะแดปเตอร์แปลงจาก USB Type C ไปเป็นช่องหูฟัง 3.5 ค่ะ ก็สามารถใช้หูฟังตามปกติได้เลย ส่วนด้านนี้นะคะก็เป็นจุดสำคัญอย่างกล้องถ่ายภาพ 13 ล้านพิกเซล ที่มี Dual LED Flash มาให้ด้วย แต่ว่าตัวกล้องเนี่ยก็ยังนูนจากตัวเครื่องเหมือนเดิม ซึ่งส่วนหนึ่งก็คือมาจากความบางมากๆของตัวเครื่องนั่นเองเลยทำให้กล้องต้องนูนขึ้นอีกสักหน่อย ส่วนด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็เป็นจุดสำคัญไม่แพ้กันอย่างพอร์ตเชื่อมต่อตัว Moto Mods อุปกรณ์เสริมต่างๆ ที่ใช้ร่วมกับ Moto Z นั่นเองค่ะ แล้วก็เป็นจุดที่ไว้ใส่เคสฝาหลังอีกด้วย พอเปิดเครื่องมาปุ๊บนะคะ ก็จะเจอกับส่วนของ interface จาก Moto Z เช่นเคย ซึ่งลักษณะดีไซน์เนี่ย คือดูปุ๊บก็รู้เลยเนาะว่าเป็นของ Motorola นี่ค่ะ ส่วนพวกเรื่อง ROM แรมระบบภายในเนี่ย เดี๋ยวก็มาดูกันว่าพอเปิดเครื่องแล้วเนี่ย มันก็จะเหลืออยู่ประมาณสักเท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นส่วนของ storage and USB ที่ตัวแรมมีอยู่ 64 GB พอเปิดเครื่องมาแล้วก็จะเห็นว่าถูกใช้ไปแล้วประมาณนี้ 11.63 กิก ส่วนแรม 4 กิกนะคะ นี่ค่ะ เปิดเครื่องมาก็ใช้ไปแล้ว 1.3 กิก และอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่า Moto Z ในไทยเนี่ยได้รับการอัปเดต Android 7.0 แล้ว เดี๋ยวมาดูนะคะว่านี่ค่ะ พอเปิดเครื่องเครื่องนี้ยังเป็น 6.0.1 อยู่เลยเดี๋ยวดู System Update กัน นี่ค่ะ New System Software Available ก็แปลว่าอัพเป็น Android 7.0 โนกัดได้เลย แต่อันนี้เราเอาไว้ก่อนเนาะ แล้วก็เห็นไหมคะว่าความสว่างสดใสจากหน้าจอ AMOLED 5.5 นิ้วความละเอียดระดับ Quad HD เนี่ย มันโอเคจริงๆ มันดีจริงๆเลยค่ะ รู้สึกว่ามันสดใสมากๆกล้องถ่ายภาพจาก Moto Z นะคะ ก็มีทั้งตัวกล้องถ่ายภาพหลัก 13 ล้านพิกเซล พร้อม Dual Flash LED มีระบบกันภาพสั่น OIS แถมด้วยเลเซอร์โฟกัสด้วยนะคะ รวมถึงกล้องหน้า 5 ล้านพิกเซลที่มาพร้อมกับไฟแฟลช LED ดวงใหญ่ ส่วนด้านนี้เป็นส่วนของ interface ของกล้องค่ะ เดี๋ยวมาดูกันคร่าวๆนะว่ามีส่วนของฟีเจอร์อะไรบ้าง บริเวณมุมขวาบนด้านนี้นะคะ ก็พอกดปุ๊บ มีเรื่องทั้งการถ่ายวิดีโอ อันนี้ก็จะเป็นการถ่ายภาพพาโนรามาหรือถ่ายภาพมุมกว้าง ส่วนนี้ก็เป็นการถ่ายภาพแบบโปรที่มีให้เลือกทั้งนี่ค่ะ การโฟกัสภาพพวก White Balance นี่ก็ Speed Shutter มีปรับค่า ISO ได้ด้วยนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็น HDR ค่ะ ก็เลือกได้ว่าจะเปิดปิดหรือว่าจะใช้ให้ระบบออโต้ประเมินภาพโดยอัตโนมัติค่ะ ตัวนี้ก็เป็นส่วนของการจับเวลาถ่ายภาพนั่นเอง ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นการ Touch Focus หรือการแตะจอเพื่อโฟกัสภาพให้คมชัดแล้วก็ปรับความสว่างได้เลยในตัว ส่วนพวกเมนูการปรับตั้งค่าอื่นๆให้ ปัดหน้าจอไปทางขวา นี่ค่ะ ปัดขวา ปัดขวา ก็จะมีให้เลือกทั้งพวกการเปิดปิดเสียงชัตเตอร์ ระบบ Quick Capture นี่ค่ะ และนี่เป็นการบันทึกพิกัดที่ถ่ายภาพว่าไปถ่ายภาพที่ไหนมา ส่วนนี้ขนาดภาพค่ะ ก็จะเห็นว่านี่ 13 ล้านพิกเซล หรือถ่ายภาพสัดส่วน 16:9 ก็ได้ แต่ว่าจะได้ความละเอียดภาพที่ 9.7 ล้าน ส่วนการถ่ายวิดีโอนี่ทำได้ความละเอียดสูงมากๆ ถึงระดับ 4K Ultra HD เลยนะคะ ส่วนพวก Full HD HD เนี่ยก็ยังมีมาให้เลือกเหมือนเดิม นี่ค่ะ ถ้าว่าการปัดหน้าจอด้านซ้ายก็จะเป็นการดูรูป แต่ในคลิปนี้ Whatphone TV ไม่ได้พา Moto Z มาเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ แต่มาพร้อมกับ Moto Mods คู่ใจอีกหนึ่งอย่างค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ INCIPIO Off Grid Power Pack หรือว่าเป็น Power Bank ในรูปของ Moto Mods นั่นเองค่ะ ซึ่งหลักการทำงานของ Moto Mods ทุกรุ่นเนี่ยนะคะ ก็คือการประกบเข้ากับด้านหลังตัวเครื่องของ Moto Z นั่นเอง ซึ่งตัว INCIPIO นี่นะคะ ก็เป็น Power Bank หรือแบตเตอรี่ความจุ 2,220 มิลลิแอมป์พร้อม Wireless Charging เดี๋ยวแกะกล่องดูกันดีกว่าว่าข้างในจะเป็นยังไง นี่เลยค่ะ นี่ค่ะตัวของ INCIPIO ซึ่งก็จะเปรียบเสมือนคล้ายๆกับตัวหน้ากาก Moto Z ค่ะ แต่ว่าอันนี้จะมีความหนามากกว่าหน่อย และนี่ค่ะ ส่วนเชื่อมต่อของ Moto Mods ที่จะต้องมีกันในทุกรุ่น เดี๋ยวลองประกบกันดูนะคะ ว่าจะใช้งานได้เลยหรือไม่ นี่ค่ะ ก็เมื่อใช้งานครั้งแรกปุ๊บ ก็จะมีส่วนนี้ขึ้นมา และนี่ค่ะให้ดูที่ส่วนของไอคอนแบตเตอรี่นะคะ ก็จะเห็นว่ามีสัญลักษณ์บวกก็แปลว่าเหมือนกำลังชาร์จอยู่นั่นเอง ส่วนเรื่องความหนาของตัวเครื่องเนี่ยเพิ่มมาเยอะไหมก็ เดี๋ยวลองดูกันด้วยสายตาว่ามันดูเยอะมากไหม ซึ่งเดิมเนี่ย Moto Z เขาก็บางเฉียบอยู่แล้ว แล้วการที่มีตัว Power Pack INCIPIO มาใส่เนี่ยก็ถือว่าไม่หนามากเท่าไหร่นะคะ ก็ถือว่ายังกระชับมือดีอยู่ แล้วส่วนของตัวเจ้า Power Pack นี้นะคะ ก็จะมีผิวขรุขระที่ช่วยให้จับถือได้กระชับมือยิ่งขึ้นอีกด้วย นี่ค่ะ ก็ถือว่ายังใช้งานมือเดียวสะดวกดีนะ จากการที่ได้แกะกล่องแล้วก็ดูพรีวิวตัวเครื่องคร่าวๆของ Moto Z สีใหม่อย่างสี Rose Gold นี่นะคะ นอกจาก Moto Z เขาจะมีดีไซน์สวยแล้วก็มีความสามารถต่างๆในตัวแล้วเนี่ย การใช้งานร่วมกับอุปกรณ์เสริมอย่าง Moto Mods นี่ก็ถือว่าสะดวกและน่าสนุกไม่ใช่เล่นเลยนะคะ ใครที่สนใจ Moto Z และ Moto Mods รูปแบบต่างๆนะคะ ก็สามารถหาซื้อหรือลองเล่นกันได้ตามร้านตัวแทนจำหน่ายทั่วไปนะคะ หรือจะสามารถไปดูที่ร้าน True Shop True Move Shop ก็ได้ค่ะ และก่อนจะจากกันไป อย่าลืม subscribe channel Whatphone TV นะคะ เพื่อไม่พลาดทุกเทรนด์ใหม่ในแวดวงไอทีค่ะ และสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ